อู้เจ้าซูเปอร์เซีย ใช่ไหม ต่อกระบะทำสีใหม่ สวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับเข้าสู่ช่องรถดั้มซิ่งดินด่วนอู้นี่เสาสูงเนาะ แล้วเขาก็ slope จงอางแบบนี้ครับ สวัสดีครับช่างเมย์
ครับผม
ทำอะไรครับนี่ ฮะ ทำอะไร
ยกกระบะขึ้นออก
เอากระบะออก
เอากระบะออก
ทำไมอ่ะ
ชำแหละใหม่หมดเลย
เอ้าอันนี้ไม่ใช่ต่อมาใหม่เหรอ ฮะ
ชำแหละคัดซีออกสับคัดซีวางหัววางเครื่องใหม่หมด
อ๋อวางหัวใหม่วางเครื่องใหม่ โอ้นี่มันรถใหม่ๆเลยนี่ เอาทำไมเป็นอย่างนั้นน่ะ
ไม่รู้
เจ้าของอยู่ไหน
เจ้าของน่าจะอยู่อุดรครับรถมาจากอุดร
รถมาจากอุดร อายุย โอ้รถใหม่เลยเนี่ยต่อมาใหม่เนาะ
ยังไม่ได้ใช้งานเลย
ยังไม่ได้ใช้งานเลยแต่ว่าเอามาทำใหม่ อู้ สองต่อเลย สามต่อเนาะสี่ต่อ ใส่ทิฟฟี่ไหม
ทิฟฟี่ด้วยครับ
โอ้ดีคอเจนก็มา อืม รถใหม่แท้ๆทำเพิ่งทำมาใหม่นี่ครับเห็นไหม โอ้
โอ้
เพิ่งทำมาใหม่ เขาจะวางหัวอะไรนี่ นี่ เบาะใหม่ภายในก็ใหม่ ดูครับ โอ้ แสดงว่า ก็ขายได้ครับ หัวกระบะขายได้นี่ จะเป็นตัว เอฟ ซี ร้อยสิบเจ็ดหรือเปล่ากันเนี่ย นี่รถลูกค้า มาจาก โนนนารายครับ รถเป็นไรครับเสีย ฮะ
สะดุดที่ไทยยัก
สะดุด สะดุดอะไรอ่ะ
ถามคุณครับสะดุดยังไงวะ
โอ้นี่คนขับบ่ อู้หุ่นเว้ย ทรงผมได้ใจเลยทรงอะไรครับเนี่ย ฮะ ฮะ ทรงโจรแต่โดนใจ นี่ถังเลทร้อยลิตร
น็อตมันขาดใช่ไหม ต้องต้อง
อันนี้เอามา เพื่ออะไรมา
เพราะเวลาเผื่อมันมีไม้
แก้นะครับมาแก้เพราะว่าเขาว่าเครื่องสะดุด เจ โอ แปด อี ครับ
คือดัมมันหนักใช่ไหมล่ะ แล้วมันเบ่งมันเบ่งดินมันไม่ใช่มันเบ่งดินมันไม่ได้โชว์แล้วโชว์มันโชว์มันตัวได้
โอ้ นอ อะไร ยกหัวแล้วดูหน่อยสิ โอ้ยอู้หัวหนักเถอะวะอันนี้ มีอะไรข้างในหรือเปล่า
ตั้งสปริงมา
หืม
ตั้งสปริงมา
อืม แปด อี แล้วเนาะ
โช้คมันก็ดีแต่ใส่โช้คเวลานี้ดินระเบิด
มันสะดุดยังไง
ไม่รู้
ลายน้ำมุงน้ำมันเขาก็สะดุด
ไม่จะมันระเบิดได้หรอกแค่ไม่โควางวางมีดินก้อนมันมาระเบิดแต่เราวิ่งปกติมันไม่ระเบิดแต่เวลาวิ่งข้าวมันก็เสี่ยงแต่เราต้องไปปรับน็อต
พวก นี่แหละพวกคอมมอนเรล
แต่สเปคปกติแบบนี้แหละมันอย่างนี้แหละ
มันมีปลั๊กเซ็นเซอร์เยอะ
ถ้าเราเชื่อมดีก็น็อตขาดถ้าใส่ถ้าใส่น็อตแข็งเกินไม่นี่ก็อันนี้ โอ้มันต้องเล่นแบบนี้ของใจเล่นตัวได้เลย
เจ้านมเย็นต้องจัดแบบนี้ ตอนนี้รถผมไม่ได้อยู่อู่นะครับอยู่ ร้านท่อครับไปทำท่ออยู่
สายโอ้ แต่ว่าทางเมื่อวานเมื่อวานนี่
อันนี้เอาไปใช้ได้กี่เดือนแล้ว ฮะ
สิงหาครับ
สิงหา ห้าเดือนแล้ว ห้าหกเดือนแล้ว นี่ มายังกรองพี่มายัง
ยังกำลังสั่งเกียรทำคิวงานทำเยอะ
อะไรทำเยอะ
ตรงอ่ะ
อ๋อคนทำเยอะ
คิว คิวงานเกนะมีลูกค้าสั่งเยอะไง
เออ คนโทรมาถามพี่พี่ก็บอกนี่นี่ไปเลย
นั่นแหละก็คือเกว่าอู้
อืม
ตั้งแต่พี่เอาไปเหมือนกับว่าถ่ายโพสต์ไปปุ๊บคนสั่งเต็มเลย
อืม
ว่ารอหน่อยเด็กเกจะรัดคิวให้อยู่
เนี่ยอู่น้อยการช่างครับ คนโทรมาถามเยอะพี่สั่งจากไหนครับ
ถ้ามันมันมัน มันดีนะมันก็เท่ากับว่าบางบางคนอ่ะเห็นลูกค้าอีกคนหนึ่งเขาบอกว่าใส่กรงใหญ่ไปเป่ามาก็ดินดินเยอะอยู่เหมือนกัน
อืม
มันเรื่องเป่าดินเยอะอ่ะมันเยอะอยู่แล้วเพียงแค่ว่ามันไม่หลุดเข้าไปข้างใน
อืม
ถ้าถ้าถ้าเป่าไปปุ๊บไม่ค่อยมีดินนั่นแหละถ้าเป่าเป่าไปปุ๊บไม่มีดินอันนี้แหละน่ากลัวกว่าเพราะดินมันหลุดเข้าไปข้างในเครื่อง
มันอุ้มดินได้เยอะกว่า อืม เออ คือกองใหญ่มันอุ้มดินได้เยอะกว่ากองเล็ก
ใช่ครับ
นะครับ
เขาว่าอู้กล่องใหญ่ดินเกือบเยอะกว่าเอ้าก็มันดักก็อยู่ในนี้หมดมันไม่ได้เข้าไปข้างในแต่เราต้อง
อืม
มาล้วงดูในท่อตรงนี้ถ้าใส่กรองเดิมอ่ะเพราะมันมันจะหลุดเข้ามาในนี้มันเก็บไม่ค่อยอยู่
เนี่ยปัญหาตัวนี้ ต้องเซฟดีๆจุดนี้
เบอร์คือกรองนี้
โอ้ อันนี้ทำไมมันเป็นอย่างเงี้ย
น็อตนี่ขาด
อ๋อ
แล้วอันนี้มาทิ่มอันนี้
น็อตขาด
หรือไม่น็อตน็อตตัวนี้ก็เลยขาดแล้วนี่ตกมาแล้วก็จิ้มนี้มั้ง
อ๋อเสียดายเสียดายของ ไปวิ่งอยู่โนนอะไร
នេះគេថាប៉ាកែវដាច់ទៅប៉ះក្លុកនេះជេ
น็อตไปได้
แปด อี
ปกติไอ้รุ่นนี้เจ๊ถึงว่าคลายลิงตูครับ
อย่าตึงมากไอ้ปากนกแก้วอ่ะ ถ้าตึงมากขาด
บางบางคนเขาก็รีวิวคือเชื่อมยันตรงนี้ยันนั้นยันนี้มาคือใส่น็อตให้แข็งเกินแล้วทีนี้น็อตมันไม่ขาดทำให้ตัวนี้ฉีก
อืม เออ
พอเชื่อมดามให้นี่ได้ฉีกขาดปุ๊บไม่นี่ก็ตรงเนี้ยขาดบ้าง
อืม
เนี่ยมันมีข้อเสียหลายอย่าง
มีมันมีข้อดีข้อเสียของมัน
บางทีลูกค้าก็ไม่เข้าใจลูกค้าชอบว่า
พวกนี้
เชื่อมอะไรมาไม่ดีนั่นนี่ขาด
เนี่ย ปากนกแก้วตรงนี้คือให้มันเล่นตัวได้คือแบบอย่าให้มันสนิทเกินนะ
แต่ไปแก้ให้
คือแบบให้มันเล่นตัวได้หน่อยนะครับ
ถ้าถ้าถ้ามีไม้หรือก้อนมันแข็งๆค้ำอยู่มันก็งับขาดเลย
ไกลมือวะ
ช่างเมย์
ไกลเลยหน่อย
อู้ดูท่อ น่าจะเป็น แปดสี่ แถวนู้นราคาเป็นไงครับเสียวิ่งดิน
นั่นนั่นนั่นอันนู้น
ร้อยห้าสิบร้อยแปดสิบ
รถดำเหลือ
เราจะเนี่ยเบิร์ด
ไม่
อ้าว
รวมเลย
ฮะ
รวมวิ่งใกล้ๆ
รวมตัก
รวมรวมที่
รวมตักรวมเทรวมดันเท่าไหร่นะ
อ่านี่คิดมาใหม่
ประมาณร้อยแปดสิบ
ร้อยแปดสิบ
ใกล้ๆร้อยห้าสิบร้อยยี่สิบ
ถูกเถอะ อ๋อวิ่งใกล้เหรอ
ใกล้ๆครับ
รถดำเหลือไหมถึงร้อย
ประมาณนั้นครับเจ็ดสิบแปดสิบ
เจ็ดสิบแปดสิบ
มันวิ่งไม่ไกลไม่ไกล ที่มันสูง
อืม
ลอกมาอย่างเดียวครับ
อันนี้รถสะดุดนะครับก็ มันมีเซ็นเซอร์หลังเครื่องอยู่ตัวหนึ่ง นะครับ อาจจะสกปรก
เอากระเป๋ามาใส่
อ๋อ ท่อออกข้างหลังแล้วท่อเฟรซีหายไปไหน
เละ
เละหมดแล้ว
ติดลมตั้งแต่ช่วงปีใหม่
อันนี้เฟืองเฟืองเดิมเลย หรือเปลี่ยนแล้ว
เฟือง เฟืองเปลี่ยนเป็นแล้วเนาะ
เป็นเก้าสามเก้า
เก้าสามเก้า
แรง ดี
แรง
ดีครับผู้ชายครับว่าดี
สิบเอ็ดสี่ศูนย์แรงไอเร็วเกิน
มันเร็วเกิน
จริงผมขับดูแล้ว
มัน
รถลูกผมอ่ะ
มันมันไม่มันไม่ได้
โอ้มันย่องไม่ค่อยได้เลยอ่ะ
มันต้องล่อล่องอย่างเดียว
อืม เก้าสามเก้าบ่
ครับครับครับคือแดง นั่น
สองสี่ไม่มีหมดหรอก
ครับ สบายเลยเรื่องนี้
เก้าสามเก้านะพี่น้องถ้าใคร เล่นเครื่อง แปด อี ครับ เก้าสามเก้า สิบเอ็ดสี่ศูนย์เร็วครับผมลองขับดูแล้ว เร็วจัดมันรถล่องอ่ะ
มันต้องเป็นรถล่อง แต่ว่ามันต้องล่อง
ไปดูช่างแบงค์กันครับ
คือเขาเรียกว่าตาย
สวัสดีครับช่างแบงค์ เอา ไม่มีใครอยู่เลยครับ อืมสีหัวครับนี่รถลูกค้า อู้สีสวยเถอะวะ สีบรอนซ์ไหมดู อืม สวยดีนะสีบรอนซ์ นี่ดูครับ ชอบเลยอ่ะ เงาจัดครับ ไม่มีใครอยู่ น่าจะไปกินข้าวครับว่าเที่ยงแล้ว อู้แต่คันนั้นอ่ะ รถเพิ่งทำเสร็จมาใหม่ครับ แต่มายกหัว ยกกระบะออก เปลี่ยนเครื่อง มาไกลซะด้วย โอ้สายควันด้วยเนาะ สายควัน นำปีเลยครับ แมป
แต่ว่ามันจะเป็นหม้อก๋วยเตี๋ยวแต่นี้ทีนี้
อ๋อตรงนี้เป็นหม้อก๋วยเตี๋ยว
มันพุทช่วงปีใหม่
อ๋อแล้วก็ท่อยุบ
ยุบหมดเลย
ถอดออก
ถอดไล่เดินท่อใหม่
อ
ขึ้นหืลังดีกว่า
ม นี่ช่างมาจากไหนครับ
ครับ
ช่างมาจากไหน
มาจากคุ้มสวายครับ
ฮะ
มาจากคุ้มสวายครับ
ภูมิสวายสังขะนู่นนะ
ครับผม
เอ๊ะมีอย่างนี้ด้วยเหรอ อู้โชคใหญ่ครับคนนี้ เออซื้อเปลี่ยนใหม่ป่ะ ฮะ
เปลี่ยนใหม่
อันนี้โชคเปลี่ยนเปลี่ยนตามคนขับเหรอ หยอกหยอก
มันสูงเลยมัน
อ๋อ
มันหลุดตรงนี้เลย
อืม
ตัวนี้ซื้อใหม่
มันใหญ่เกินไปไหมเริ่มพอดี
ไม่ผมว่าดีนะใหญ่แล้วมันดี
นะ อ๋อของใหญ่มันดีเนาะ
ดีแล้วครับ
ถึงว่าเด้ผู้หญิงก็ชอบของใหญ่
ผมว่าแหละ ชอบของใหญ่นะ ผมว่าใหญ่แล้วมันดีไม่รู้
เออ พอดี
คนขับวะ
คนขับลูกชายเหรอ
ครับผมเป็นลูกชายครับ
อันนี้พ่อ
พ่อครับ
ทำไมหุ่นลูกชายกับพ่อไม่เหมือนกันเลย ฮะ อืม
ใช่
ลูกชายครับ
หางสวยอ่ะ
อันนี้ย่นช่วงเสร็จแล้วครับคันเขียว โอ้ได้ถังน้ำมันมีเนียมด้วยเหรอ อู้ คัสซียาวตัดออกอย่างเยอะเลย อืม พี่มีแมคโครด้วยเหรอ
นี่พี่สาวพี่น้อง
อ๋อ
สามคัน
สามคัน
พี่สาวมีแมคโคร
อ๋อพี่สาวมีแมคโคร รถดำพี่สามคัน
ไม่คนละคันเลย
อ๋อ
พี่ชายแล้วพี่
ครับ
คนละคันพี่น้อง
ทีมงาน พี่น้อง ทีมงานครอบครัว อ่ะเดี๋ยวไป จบคลิปกับเจ้า เอฟ ซี
ผมจะเอารถรถไว้ที่
รถใหม่ทำสีมาใหม่
เสร็จแล้วเดี๋ยวผมเอาดีกว่า ไหนๆก็มาถึงอู่แล้วให้มันลองลองดีกว่า
อู้คันนี้ได้ถังมีเนียมมาด้วยเหรอ อู้ดีเถอะวะ ใครได้คันนี้ไปสุดจัดเลยครับ ช่างมีรับจบบอกคันนี้ ต้องทำอะไรมั่งนี่คันนี้ทำทำอะไรมั่ง
แกะไม้หมดเลย
คัสซีต้องถางไหม
แกะ
แกะ
ทางเหมือนกันครับแล้วดูก่อนว่าวาง
โอ้แกะแกะแยกเป็นชิ้นเลย
แยกเป็นชิ้นแล้วก็ซับ
แล้วก็ซับใหม่
ตีหมุดไม้หมด
อู
เดิมเลย
้ เอาอย่างนี้ก็ต้องเขียนแบบใหม่สิ
ไม่ดูเลย
เขียนใหม่ดิเพราะว่าคาซีตัวนี้มันไม่ถึง อันนี้จะวางเครื่องอะไร
เขาว่า เจ็ด อี
เจ็ด อี เหรอ
หัวก็หัวแบบพวกนี้แหละ
อืมหัวจะวางหัวไม่กล้า
แต่เป็น เป็นตอนเดียว
หัวไม่กล้าตอนเดียว
ครับ
โอ้แต่ก็ต้องเขียนแบบใหม่นะนี่ พวกฮิโน่มันเท่าไหร่นะความกว้างคาซีแปดสิบเจ็ดแปดสิบเจ็ดไม่ใช่เหรอ
แปดสิบสอง แปดสิบสอง
แปดสิบสองหรอ
ครับ
อันนี้ไม่ถึงแล้วเนาะ
อันนี้เจ็ดสิบ
อืม
เจ็ดสิบห้า
ต้องเขียนแบบใหม่
คือมันรถประกอบเลย
อืมมันประกอบใหม่หมดเลย บ๊ายบายครับคลิปนี้ สวัสดีครับ